ผมก็จะไปเนี่ย ไปยิบไปยอมไรแม่นนี่เนาะ ไปนะว่าคือบ่ก้อยดึกให้กินแหน่เพราะว่า เพิ่นก็ไปเอาดิ
มึงไลฟ์สดอีกแล้ว นี่ไหนมันลุกมาเบิ่งของมึงอยู่เหมือนอะไร
เอาถ่ายวิดีโอลง YouTube
มึงไลฟ์สดเลย
ก็รีวิวได้ไหมเหรอเนาะ สุดยอดวะครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ขณะนี้เวลาตี2นะครับ ก้อยดึกอีหลีครับ
แล้วเอากูเอานากูไปขายกินอีกครับ
มาจาก
เบิ่งครับบรรยากาศ โอ้ พูดนะ
นี่เขา
ไม่คักขนาดเลยบัดนี้
ตี2ครับตอนนี้
มันนี่พอดีครับพอดีเนาะ
อืม
ลงเฟซด้วย
นี่มาครับผู้บ่เคยกินตัวอยากเจอเลยว่า
ว้า เนี่ย นี่ครับกรุบ กุก สุดยอด
มีเสียงผักความเด้ กินกันนี่นะ
กุกไงวะ
ขาดบ่ได้ครับนี่ เบิ่งตาบ่ได้บ่ได้
โอ้ยเบิ่งดาบบ่ได้ เขาเห็นทุกคนเขาก็รู้แล้วบ่
มึงอย่าไปขายโฆษณาให้มันเขา
เขาบอก
เขารวยแล้วบ่ต้องไปโฆษณาให้เขา
อ๋อเป็น FC เนาะ
ขณะนี้เวลาตี2นะครับ
เอาอยู่บ่
บ่บ่ค่อย
อ๋อ
กินเหนือ
เอาบ่ครับ
เนี่ย
ต้องจำ
บอกเลยมันเป็นมือมันตีมันเป็นมือ
ทำไม
ยินบ่ เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่วันที่นอนวันที่นอนก็เห็นก๊อกอยู่นี่แม่นบ่ เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่เห็นว่าไงวะนี่ว่านอนหลับนี่เห็น เพิ่นเอาก๊อกแล้วก็นอน โอ้จำนี้ได้จ้ะ
ครับสุดยอด
กินเนื้อ มูสิลง
อืม
เอาไปก่อน
สุดยอดครับรอยเลือดครับ
โอ้ยนายคุณลุงจันครับจังหวะ ก็มีแต่ตอนนี้คือเตาหา
อันนี้โอ้ยโอ้ขี้เพี้ย
เชื่อไปเลย
หมดกันแล้ว
อันนี้ว่าเหมือนแล้ว มันหน่อย มันเหมือนนี่ของมันนี่นี่
ตัวบ้านมันเดือนส่วนเนื้อล้วน รวยได้อยู่บ่ น้ำเนื้อล้วน
จ้า
ได้เนาะ
บรรยากาศฟ้าห้องครับ
นะ
ก็
โอ้เพีย
ไป ไปไป
บางคน
คือว่า
ยังไงครับสุดยอดปะ
แซ่บๆครับยอดยอด
ไปละเอาตัวน้ำ
ขาดบ่ได้นอนเนาะโอ้
ลิกกี้เขาลิกกี้เขา
จะให้อีก
ตัวนึงอยู่เท่งพี่ตัวนึงอยู่เท่งพี่เอาไป
ลงมา
เที่ยวมันได้อีก
นี่ละพี่อาสำเร็จที่นี่
เนี่ยสำเร็จเมื่อตอนมันใจผมด้วย
พี่สำเร็จไม่อยู่ในนี่กับพี่อาได้จันทร์บนต้นสมอง ก่อนที่ว่าในสวนก็ขมไปยังอ่ะเนาะ น้ำล้วนเนี่ยนี่แหละมันก็ขมคือเขา
แต่ว่าน้ำล้วนเนื้อมันมีอันฮอดที่ใส่อันบีว่ามันนะ มันขมอยู่ดิ
แต่มันเข้าตลาด ระวางเฮานี่บ่ได้กล้าทั้งที่ดอก
มันดีกว่า เขาเอา
โอ้ย
พักเสร็จ
อยู่แถวบ้านเฮามันเพียผสมน้ำ ผมกินผมอยากวีถิ่มพุ่น
เบียง
อ๋อเพียผสมน้ำมันมาเฮ็ดมันบ่เป็นตะกิน
คนในตัว
ขี้โพน
โอ้
แงงเขียวหั่น
เห็นไปเห็น
ที่มันจันทร์นี่ก็ขมกัน
แล้วบัดนี้มากินกับเนื้อมันข้าวเด้บัดนี้
เลือดนี่ก็ผสมน้ำข้าว
สูตรเด็ดเลยครับ สูตรเด็ด
มันได้บัตรนี่หมอนี่มันได้
เบิด
น้ำมันสองถ้วยเลย
บ่ได้จังเลย
ปัดทุ สุดยอด
พี่นายให้ยานบ่ไปเด้มากินอยู่เลยไป
นะ
เอามาซื้อตู้นี่กิน
เขาเล่นกินที่เห็นน้องลูกน้อง
อันนี้บ่ไปบอกว่าบ่ไปจะได้คนมาบ่ยังเลย
จังน้อยเองเป็นไปกินน้อย
ปลาจะได้ไปได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็จะมาเลย
<laughs>